วันคล้ายวันพระราชสมภพของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย รู้สึกภาคภูมิใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมและทรงทุ่มเทพระวรกาย บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ที่มิอาจบรรยายได้ ด้วยน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาและสายพระเนตรอันกว้างไกลทำให้ปวงข้าพระพุทธเจ้า ได้ประกอบสัมมาอาชีพและดำรงอยู่ใต้ ร่มพระบรมโพธิสมภารพระบรมจักรีวงศ์ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ในวโรกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติแห่งใต้ ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้กำจรกำจายสืบไปขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและทรงมีพระชนมายุยืนนานเป็นมิ่งขวัญประสบนิกรของปวงชนชาวไทยตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ คำปฏิญาณตน ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
คณะครู
คณะครู
นักเรียน
นักเรียน
ผู้ปกครองนักเรียน
ผู้ปกครองนักเรียน
คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
ของโรงเรียนวัดวังแดง
ของโรงเรียนวัดวังแดง
ซึ่งอยู่ณที่นี้ทุกคน
ซึ่งอยู่ณที่นี้ทุกคน
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะจงรักภักดี
จะจงรักภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และจะบำเพ็ญตน
และจะบำเพ็ญตน
ให้เป็นประโยชน์
ให้เป็นประโยชน์
ต่อสังคม
ต่อสังคม
และประเทศชาติตลอดไป
และประเทศชาติตลอดไป เอาร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาสองเที่ยวเราไม่ต้องจุดเทียนชัยเพราะว่าเป็นเวลากลางวันนะครับเอาไว้จุดถวายพระพรวันที่12 สิงหาเอาเพลงสดุดีมหาราชา ทุกคนร้องได้ร่วมกันร้องร้องดังๆ เนื้อเพลงขึ้นจอด้วยยิ่งดี เที่ยวแรกเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเที่ยวที่สองเพื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เอาเนื้อเพลงขึ้นจอด้วย ขอเดชะองค์พระ มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันวันลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า ขอเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจนกทองลงใส่ของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันวันลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ต่อแถวตรง ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีดังๆครับ วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกา โนพระภูมิการยุญญาติเร เอบรมจักรี มี เชิญนั่งครับนั่งก่อน ครับพิธีเทิดพระเกียรติถวายพระพรนะครับก็เสร็จสิ้นต่อไปก็จะเป็น
วันนี้พราก มันก็หมายถึงชีวิตของแม่ และแล้วแม่ก็คลอดเราออกมา กว่าที่จะคลอดลูกออกมาได้ รู้ไหมครับ แม่ต้องเจ็บปวดอย่างสุดแสนสาหัส แทบจะเอาชีวิตไม่รอด แม่ต้องนอนทอดกาย หลังจากที่คลอดเราแล้วบนเตียงอย่างอ่อนระหอยโรยแรง บนใบหน้าของแม่บัดนี้ เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อที่เปียกโชก เหงื่อเป็นเม็ดๆบนใบหน้า ของแม่ ร่างกายของแม่อ่อนแออ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรง นอนอยู่บนเตียงอย่างอ่อนระทวย ข้างๆกายของแม่ ก็ยังมีชายคนหนึ่ง ที่เฝ้าคอย ห่วงใยแม่ นำผ้าชุบน้ำเย็นมาคอยเช็ด บนใบหน้าของแม่ เขารักและมีความปรารถนาดี ต่อแม่เป็นอย่างมาก เมื่อลูกเกิดมา นั้นแสนยินดีแม่นั้นแสนยินดียิ่งนัก ยามหนาว แม่นอนกอดลูกไว้ ยามร้อน ผิวกายแม่ก็ใช้พัดวี ยามลูกหิวคาใด แม่ก็ให้นมหา ป้อนข้าวป้อนน้ำลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้นอนันต์เหลือที่ผู้ใดจะมีเสมอกันได้ แม่ทนอ่อนล้าเลี้ยง เรามาจนเติบใหญ่แม่ยอมเหนื่อยกาย หาเงินส่งเสียให้เราเรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ตอนบั้นปลาย แม่เปรียบดังร่มไทร ใบแก่แผ่เหนือเศียร วัยต่างผันสักวันคงเปลี่ยน คอยหมั่นเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา วันนี้ แม่คงชะแงอยากแลเห็นหน้า เมื่อลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แก่หงอยเหงา มองหาลูกเต้าก็คงไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชราท่านเลี้ยงเรามาชุดทุกชีวี เลือดในอกกันจนล้นปรี่น้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่เรานั้น เห็นมีอยู่แต่ แม่คนเดียว แม่จ๋า เกิดชาติหน้าฉันใดลูกขอเกิดเป็นลูกแม่ตลอดไป
ลืมตาครับค่อยๆลืมตา
ได้
หลังเมื่อยังน้อยเพ ดังๆค่ะ แม่เราเฝ้าโอไล กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ดังๆครับดังๆครับ มัธยมดังๆนะ โอแม่ถนอม แม่ไปพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกฝากดวงใจ ดังๆกว่านี้ และนะอะไรไม่ใช่ในนะเพราะข้าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ข้าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงข้าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อมันเกิดมันพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ควรกินความเพียรจนสิ้น หยดน้ำน้ำกินทดแทนในสิ้นพระคุ แม่ เอ๋ย นิ่งนะ นิ่งนะ
เพลงค่าน้ำนมนะครับ น้ำหยด น้ำนมจะหยดของแม่มันออกมาจากเลือด
นิ่งแล้วร้องตาม ร้องตาม
ในอกของแม่
เฟรมเฟรมครับนั่งดีๆครับจะได้ถ่ายวิดีโอเร็ว ควรคิด ให้ดี ถ้าน้ำนมแม่นี้ ไม่มีอะไรเหมาะสมนั่งดีๆครับ นั่งดีๆ คิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน น้ำนมควรให้ลูกหวัง แต่ รัก หนักกว่าแผ่นดินร้องด้วย
หยดน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
เวอร์ชันนี้ดนตรีไม่ชัด
เอาต่อด้วยเพลงที่สองก็เพลงใครหนอ ร้องเพลงให้ครบทุกเพลงกันนะครับเดี๋ยวจะนำพวงมาลัยมอบให้กับคุณแม่ เราจะได้เชิญคุณแม่ กล่าวความรู้สึกที่แม่มีต่อลูก แล้วก็จะเชิญตัวแทนลูกเข้าลง นั่งคุกเข่าลง พอนับ1 2 3นะครับมอบพวงมาลัยดอกไม้ให้กับคุณแม่นะคล้องจะคล้องมือคงคล้องไม่ได้เพราะพวงมาลัยมันเล็กนะครับยื่นใส่มือท่านเนาะแล้วก็ก้มกราบที่ตักท่านงามๆหนึ่งครั้ง แล้วก็รับพรจากคุณแม่โอเค เอาใหม่ กราบพ่อแม่เหมือนกราบพระในบ้านกราบสามครั้งก็ได้แบมือโอเคเป็นผู้มีพระคุณอันนี้พระเขาบอกมา เอา1 2 3เอามอบพวงมาลัยให้กับคุณแม่ นะครับ เอาแล้วก้มกราบกราบที่ตักของแม่โอเคกราบสามครั้งเหมือนเป็นพระในบ้านของเรานะครับ ช่างภาพถ่ายภาพ เสร็จแล้วก็รับพรจากคุณแม่แล้วกลับเข้าที่ครับกลับเข้าที่เลย
เดินเป็นแถวเดินเป็นแถวเดินเป็นแถวลูก
ปิดเพลงก่อนเพลง
คุณย่า ตอนนี้ก็เป็นคุณย่าแล้วนะคะ ค่ะรู้สึกมีความ ปลาบปลื้มใจมากที่ลูกๆทุกคนหลานๆทุกคนได้มาแสดงความ โทษพระเกียรติให้กับ แม่ของเราและได้ มานะคะแสดงความมุทิตาพระคุณกับคุณแม่ทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้นะคะ แม่ เป็นอะไรบ้าง แม่ของเราเป็นคนใช้ เป็นคนผู้ดูแลเรา นะคะแม่เป็นธนาคาร ที่ลูกๆทุกคนที่อยู่ในที่นี้ เบิกสตังค์ นะคะสตังค์เบิกเงินเบิกสตังค์ไม่มีวันหัก
เดี๋ยวเฟรมไปอยู่กับครูนะเฟรม
แม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวไปเก็บขยะนะถ้าดื้อ
โดยเฉพาะ แม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติอีกท่านหนึ่งนะคะท่านผู้นี้ ท่านให้ยิ่งใหญ่มากที่สุดคือให้การความรู้ให้การศึกษาให้กับลูกๆทุกคนให้อย่างเต็มที่และเต็มร้อยด้วยมิฉะนั้นแม่ก็ขอให้ลูกๆทุกคนจงตั้งใจ นำพานะคะที่คุณครู พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติของเราครูอาจารย์ของเราทุกท่านได้พร่ำสอนให้พวกเราได้นำวิชาสิ่งความรู้ให้กับพวกเราขอให้พวกเราจงปฏิบัติตนได้รับความรู้ตักตวงความรู้ตรงนี้ให้มากที่สุดเพื่อว่าอนาคตข้างหน้าเพื่อสู่อาเซียนของปีต่อไปนะคะซึ่งเราจะเป็นปีอาเซียนแล้วแม่ก็ขอให้ลูกทุกคนจงมีร่างกายแข็งแรงโชคดีมีชัยตั้งใจเรียนหนังสือด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจของพระคุณของแม่พระคุณของพ่อทุกคนคุ้มครองลูกๆให้พ้นภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะยาเสพติด
แน่แน่ ถอยนั่งตามลำดับครับ
สิ่งไม่ดีไม่งามก็ขอให้ออกไปจาก
นั่งใหม่นั่งใหม่ครับนั่งใหม่ครับ
ทุกคนขอให้ลูกๆทุกคน
นั่งใหม่ครับ
จงโชคดีนะคะขอบคุณค่ะ
เอาปรบมือดังๆครับขอบคุณคุณแม่สาลีต้นกลิ่นเนาะ ตอนนี้ ประธานสภานักเรียนพรชนันเอี่ยมเพชรเป็นตัวแทนลูกเอากล่าวแสดงความรู้สึกของลูกที่มีต่อแม่เชิญ มาต้องซ้อม กล่าวตามความรู้สึก ของลูกที่มีต่อแม่ที่ฟังคุณแม่ไปแล้วพูดตรงนี้ตรงโพเดียมนี้ พูด ความรู้สึกจากใจของเราที่มีต่อแม่ รู้สึกอย่างไรพูดตามความรู้สึก
ตรงนี้ยาย ตรงนี้เลย เข้าไปตรงนี้ค่ะเข้าไปตรงโน้นเข้าไปตรงโน้น
แม่เธอมาไหม คุณแม่ก็มาด้วยเอาเราที่เห็นมองหน้าแม่นี่มองหน้าคุณแม่ เรารู้สึกอย่างไรครับ ที่แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามา
ใช้เวลาซ้อม 4 วัน โดยครูปานประพัฒน์บรรณชาตินะคะอนุบาลปีที่ 1อำนวยการกลุ่มโดยผอ.ประเสริฐเทพสอน ขอเสียงปรบมือก่อนแสดงด้วยโอ้โหนะคะรับชมรับชม เราจะดูความสามารถของนักเรียนอนุบาล
Show me that one thing can be true. They say nothing lasts forever. We only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Stay on the mountain high, looking at the moon through a clear blue sky. I should go and see something, but then I will become comprehend. Don't need too much talking, words say anything. All I need is someone who makes me wanna sing. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I go. Show me what love is, how I gotta do. Show me that one thing can be true. They say nothing lasts forever. We only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart.
หลับเถอะนะ หลับเถอะนะ ลูกเอ๋ยสิ่งที่ลูกยังจำได้ หัวใจ บทเพลงจากแม่กล่อมนอน กล่อมให้นอนหลับฝัน เมื่อครั้งฉันยังวัยอ่อนโอบแขนหมอนกล่อมฉันให้นอนฝันดี ผ่านบทเพลงของขวัญ จวบฉันโตเป็นผู้ใหญ่ แต่อุ่นไอ รักแม่ไม่เคยจะลืม จากกี่ปี กี่เดือนไม่ลืมเพลงรักของแม่ กล่อมลูกด้วยรักแท้ที่แม่มีให้ ฝากเพลงนี้ ด้วยใจ ที่สักการะบูชา โอ้แม่จ๋าลูกรักแม่ยิ่งกว่าใคร ฝากเพลงน้อยน้อยใจ พันผูกลูกนี้แม่ รักแท้ ของแม่ลูกไม่ลืม